สวัสดีค่ะ ไม่ทนหนุ่มกรรชัย เดือดฟ้องนางด้วงสาคู 5 ล้าน ลั่น ด่าฟรีไม่มีในโลก เรียกแสงแบบเลวๆ งานนี้ทำเอาคนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์รัวๆ เอาแล้วหนุ่มกรรชัย พิธีกรดังโพสต์เอกสารคำฟ้องนางท่านหนึ่ง ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาละเมิดเรียกค่าเสียหาย โดยเรียกค่าเสียหายจำนวน 5 ล้านบาท ทั้งนี้พบว่าในเอกสารพิธีกรดังได้นำภาพด้วงสาคูมาปิดชื่อของจำเลยไว้ โดยหนุ่มกรรชัยระบุแคปชั่นว่า ร้องไห้คร่ำครวญว่าโดนรังแก แต่โชว์ความสถุน เรียกแสงแบบเลวๆ ใช้วิธีด่าคนอื่นโดยไร้ซึ่งความจริงทุกวัน แช่งได้แม้กระทั่งเด็ก มีบางคนบอกว่าช่างมันเถอะ แต่ไม่ใช่กับกูครับ เพราะสำหรับกูด่าฟรีไม่มีในโลก งานนี้ทำเอาคนเข้ามาแห่กดไลค์และคอมเมนต์ หลายคนบอกว่ารอบนี้สอบผ่าน แม้ว่าครูกะปิจะนำภาพด้วงสาคูมาปิดชื่อจำเลยไว้ หลายคนก็ทายถูกว่าเป็นใคร โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทนายเดชายังเข้ามาระบุด้วยว่า อินฟลูเอนเซอร์ประตูน้ำคนหนึ่ง โดนแล้วครับ 5 ล้านนะครับ ไม่ใช่ 500 เตรียมเงินไว้ได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ